เรื่องเล่าจากบรรพบุรุษ เป็นเรื่องราวจากบันทึกของคุณวิทิต ลาวัณย์เสถียร ประธานกลุ่มบริษัทธนาธิวัตถ์ บอกเล่าถึงบรรพบุรุษซึ่งเป็นชาวจีนโพ้นทะเล ผู้เดินทางเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารตั้งแต่รัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และทำมาหากินอยู่บนแผ่นดินสยามจนเป็นหลักฐานมั่นคง เป็นเรื่องราวที่จะบอกเล่าถึงการต่อสู้ชีวิต การทำมาหากินของชาวจีนโพ้นทะเล การอบรมสั่งสอนบุตรหลานให้จงรักภักดีต่อแผ่นดินที่ทำมาหากิน ดุจแผ่นดินถิ่นเกิด เตี่ยบอกว่า โชคดีที่ตอนนั้นพี่ชายที่เดินทางมาก่อน ได้งานเป็นคนสวนในบ้านของพระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย เตี่ยจึงได้มาพักอยู่กับพี่ชายหรือลุงของผมที่นั่น ตอนแรกที่เตี่ยมาอยู่ที่บ้านท่านนายกรัฐมนตรีพระยามโนปกรณ์นิติธาดานั้น เตี่ยยังพูดภาษาไทยไม่เป็น ฟังก็ไม่รู้เรื่อง แต่ท่านพระยามโนปกรณ์นิติธาดาท่านก็ยังให้งานทำ คือให้เป็นคนปิดเปิดประตูบ้าน คือเป็นยามเฝ้าประตูนั่นเอง ความที่เตี่ยมีนิสัยขยันขันแข็ง เตี่ยไม่ได้แค่เฝ้าประตูอย่างเดียว ยามว่างก็ยังไปช่วยลุงทำสวนด้วย และเพราะนิสัยที่ซื่อตรง บวกกับความเป็นคนขยันขันแข็ง และเป็นคนที่ใช้ง่าย จึงเป็นที่โปรดปรานของคุณหญิงภริยาท่านนายกรัฐมนตรี รวมถึงคุณหญิงคุณนายทั้งหลาย ซึ่งส่วนใหญ่จะสนิทกับเตี่ย เพราะเตี่ยเป็นคนปิดเปิดประตูให้ทุกวัน คุณหญิงภริยาท่านนายกรัฐมนตรีเกิดความเอ็นดูสงสาร จึงได้เรียกเตี่ยไปบอกว่า ลืออย่ามาทำงานแบบนี้เลย รายได้มันน้อย สู้ไปค้าขายดีกว่า คนจีนส่วนใหญ่ชอบค้าขายอยู่แล้ว เดี๋ยวจะช่วยแนะนำพวกเพื่อนๆที่เป็นคุณหญิงคุณนายทั้งหลาย ให้ลือไปส่งของที่บ้านเขา ตอนแรกๆนั้น คุณหญิงก็แนะนำให้ไปซื้อหมากซื้อพลูที่สวนพลู แล้วไปส่งตามบ้านเพื่อนๆของท่าน ตั้งแต่นั้นมานายอุ้ยยวกแซ่ลีชาวจีนโพ้นทะเลก็กลายเป็นคนขายหมากขายพลูตั้งแต่บัดนั้น เตี่ยเล่าว่าเตี่ยต้องตื่นตั้งแต่ตีหนึ่ง แล้วก็ขี่จักรยานไปสวนพลูไปซื้อหมากซื้อพลูที่ในสวน ใบพลูนั้นเขาเก็บกันก่อนสว่าง เพราะจะทำให้รสชาติของใบพลูนั้นดี เนื่องจากใบพลูได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำค้าง เสร็จแล้วก็ต้องไปรอเขาขึ้นหมาก เมื่อได้ทั้งพลูทั้งหมากครบแล้วก็ขี่จักรยานไปส่งตามบ้านต่างๆตามที่คุณหญิงคุณนายสั่งไว้ ตั้งแต่นั้นมา เตี่ยจึงถูกเรียกขานว่าเจ๊กขายพลู ความซื่อสัตย์และความขยันขันแข็งของเตี่ยได้รับการตอบสนองด้วยความเอ็นดูจากคุณหญิงคุณนายที่เป็นเพื่อนของภริยาท่านนายกรัฐมนตรี จากที่ซื้อแค่หมากพลูก็กลายเป็นว่า ใครอยากได้อะไรก็จะสั่งนายอุ้ยยวกให้ไปหามาส่งให้ ทั้งนี้ก็มาจากความเอ็นดูอยากสนับสนุนจะได้ให้มีกำไรมากขึ้น จากนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำปลาหรือกระทั่งพืชผักอะไรก็แล้วแต่ที่บ้านคุณหญิงคุณนายเหล่านั้นอยากได้ นายอุ้ยยวกก็จะได้รับคำสั่งให้ไปหามาขายให้โดยส่งไปถึงบ้านคุณหญิงคุณนายทุกๆคน จากนั้นมาเจ๊กขายพลูก็ถูกเปลี่ยนสรรพนามใหม่ถูกเรียกว่าเจ๊กน้ำปลา เพราะน้ำปลานั้นเป็นสินค้าที่มีชื่อของเตี่ย เตี่ยเล่าว่า เตี่ยไปซื้อน้ำปลาจากคลองด่าน ซื้อมาเป็นไหใหญ่ๆแล้วก็มาตวงใส่ขวด เตี่ยบอกว่าคนคลองด่านนั้นทำน้ำปลาอร่อยที่สุด เวลาตวงจากไหใส่ขวด กลิ่นจะหอมไป3บ้าน8บ้าน เลยทำให้คุณหญิงคุณนายติดใจน้ำปลาของเตี่ยสั่งซื้อกันเป็นประจำเตี่ยสอนลูกหลานในภายหลังว่าการทำการค้าที่สำคัญที่สุดก็คือต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าทุกคน พวกคุณหญิงคุณนายทั้งหลายต่างก็ชื่นชมในความซื่อสัตย์ของเตี่ยแล้วก็พากันถามว่า น้ำปลาดีๆเนี่ยเขามาส่งกันขวดละ50สตังค์แต่ลื้อขายขวดละ25สตังค์มันจะมีกำไรเหรอ เตี่ยก็ตอบคุณหญิงคุณนายเข้าไปว่า แค่นั้นก็กำไรมากแล้ว ไหหนึ่งบรรจุได้ตั้ง30กว่าขวด อั๊วซื้อมาแค่ไหละ2บาทแค่นั้นก็กำไรเหลือเฟือแล้ว การไม่ฉวยโอกาสเอากำไรเกินควร นี่คือคำสั่งสอนแรกของเตี่ยที่มีให้กับลูกหลานซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ ใช้เวลาไม่นานนัก นายอุ้ยยวกแซ่ลีที่มาจากเมืองจีนก็กลายเป็นพ่อค้าที่มีลูกค้าเยอะจนวันหนึ่งวันหนึ่งวิ่งส่งของแทบไม่ทัน เตี่ยบอกว่า ค้าขายต้องซื่อตรง อย่าคดโกงใคร แล้วก็อย่าเอากำไรจนเกินควร ทุกอย่างต้องพึ่งพากัน เมื่อเราดีกับเขาซื่อตรงกับเขา เขาก็จะใช้บริการของเราจนเป็นขาประจำ แล้วก็จะใช้บริการของเราตลอดไป นี่เป็นอีกหนึ่งของคำสอนที่เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ สิ่งหนึ่งที่เตี่ยชอบพูดให้ลูกๆฟังเกี่ยวกับการที่มาอยู่เมืองไทย เตี่ยบอกว่า ไม่มีที่ไหนที่ให้การต้อนรับคนต่างเผ่าด้วยความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อที่หยิบยื่นมาให้อย่างไม่เคยแบ่งแยก เป็นประเทศที่มาอยู่อาศัยแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ที่สำคัญก็คือนับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน เตี่ยสั่งสอนลูกหลานว่า ที่ไหนที่เราไปอาศัยอยู่แล้ว ถือว่าแผ่นดินนั้นมีบุญคุณต่อเรา เราต้องจงรักภักดี ถึงแม้เราจะเป็นคนต่างเผ่า แต่เมื่อเรามาอาศัยอยู่แล้ว เมื่อเรารู้สึกได้ว่าเรามีความสุขความสบาย อยู่ภายใต้แผ่นดินนี้ เราก็ต้องรักแผ่นดินนี้ให้เหมือนกับว่าเป็นบ้านเกิดของเรา เตี่ยบอกว่าถึงแม้เราจะเป็นคนจีน แต่เมื่อเรามาอยู่เมืองไทย เราก็ต้องคิดสมัยว่าเราเป็นคนไทย เชื้อชาติเป็นสิ่งที่เราไม่อาจลืมเลือนได้ แต่บุญคุณของแผ่นดินที่อาศัยอยู่ทำมาหากิน ก็ถือเป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องตอบแทนด้วยความจงรักภักดี นี่คือคำสั่งสอนของเตี่ยที่พวกเราจดจำฝังใจตลอดมา